เอาอย่างล่ะไป
เอามาใส่น้ำให้
ใส่น้ำให้มันพูด
มวนมวนมีแต่น้ำไม่มีหอนมดแดงคนเด้อนี่
แดงเขาจะใส่ดำเนาะ อร่อยอร่อยนี่จะ
ก็กระเทือนขึ้นคือบ่ก่อยเมื่อซ้ายมือนี่
มีหอนมดแดงคนเด้อ
บ่แดงก็บ่ต้องใส่น้
เอ้าคือหายของบางงาน
ลงมาหัน ลงหันนี่
ล่ะ โอ้ยหน่อยมันเย็นเนาะ เออมันถามมึง
มึงหนี เฮ้ย ไปเอาทุกมาดึงสายเอานี่
แมนอยู่ขน่อยแมนอยู่ขน่อยแมนแมน
สายมามาไป
แห้งโพด
เอาออกแล้วเขาใช้ที่โทรศัพท์โทรศัพท์ตัวที่ไหนตัวเอาออกเนี่ย
ไปทุกคนได้ไปทุกคนได้
ทุกเขาทุกพี่รองทุกของ แม่นิวแม่นิวถึงแล้วถึงแล้ววันนี้ เสีย มีสายยาเซ็ต เซ็ตเซ็ตเซ็ต เออ แน่นอนเลยบ้าน เออ ทุบเลยแล้วพี่ของทุบเลย
เออมาสงน้ำหลวงพ่อเด้อมาเนี่ยน้ำแข็งมาเป็นกระสอบกระสอบเลยมัน
เออนี่ก็จะคนละบ่ คนเด้อคนเด้ออ้าววันนี้สิมาขอบุญขอคุณเด้อ สงน้ำครูบาอาจารย์สงน้ำหลวงพ่อให้หลวงพ่ออยู่ดีมีแห้งเป็นพ่อให้ลูกให้หลานเด้อหลวงพ่อเด้อ
ไว้
มันฮ้อนนะนั่น
มันมัน สายยางตากแดดเนาะโอ้ย สายยางตากแดด ถึงหมอนถึงหมอนอาบน้ำพร้อมไป
สาธุสาธุ
สายยางตากแดดก่อนไป
เด้อหลวงพ่อเด้ออายุมันคนนี้หัวรุดหัวจะสู่ผู้ขานี่
ไปแล้ว
เออ เด้อหลวงพ่อ
ว่าแล้วว่าจะไม่ผมหดหลวงพ่อตัวหดเอง
รถเองบ่พ้น
โอ้ยเย็นเลย
อาบน้ำเอง
กูบ่ย่านดอกน้ำแข็งนี่กูเสียใส่คักๆเดี๋ยวกูย่านดอกกูย่านดอกกูย่านดอกกูย่านกูย่านดอกกูย่านดอก
สายยางมันห่อนเด้อเนาะ
กูย่านดอก
บ่ได้บ่ได้
พูดพูดเข้ามาอีกคุณให้หลายสายพูดเข้ามา
เปียกบ่คัก
มันค่อย
เปียกบ่คัก
ไอ้พับไม่พับมัน
ผมเปียกบ่คัก
มาแล้วบ่มาแม่
ครับผม
มา เอาโลดกูบ่ย่านดอก
อ้าว
เปียกให้
มันฮ้อนแท้
มันบ่วุ่นบ่วุ่นแบบโอ้ยเอาอีกแล้วอันนี้อะไร
เมื่อลบลบออกให้นี่
ได้ละเปียก
แม่มันอายุบ่ไม่รู้
เอาเอาไป มาเอาไป เอาพูด ไปฉีดเลย ฉีดเลยมาฉีดเลย ฉีด
โทรศัพท์โทรศัพท์
พูดไป โทรศัพท์ไปเลยโทรศัพท์ไปเลย เอา
แดงเย็น
ไป โทษไอ้ ก่อนแล้วมาใหม่
ยางเขา
พ่อแม่เวลาครับ ทำทำทำ
แม่เลยเหรอ
มาทำ มายิงถ้าผู้ของเนี่ยนี่ก็มามามา
โอ้ยสิเปียกเลย
หลวงพ่อมาหลวงพ่อ เอาไปหน้าต้องเจอครับ ตายแม่งบอก
พ่อมาอยู่
ว่าเอาไปหน้าหน้ารถครับ
กราบหลวงพ่อก่อนที่นะครับ
ตอนนี้ก็ของงานหลวงพ่อ
โอ้ชายโอ้ซีพร้อมบ่
โอ้ย เอาแน่เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ย โอ้ยอยากเขามาง่ายเนาะ
โอ้ยมันร้อน ร้อนร้อนเลย
โอ้ยโอ้ยมันร้อนมันร้อนน้องตาเลย เออเย็นเย็นน้องตาอยู่นี่
สายยาง
น้องตาโดนโดน
สายยางแล้วมาจำฮ้อน
สายยางแล้วผม
โอ้ยเย็น
ตัวนี้พอดียุ่น เย็นพอดี
ไป มันเปียกเบิดคน
เยอะหน่อย เอาละเนี่ยเดี๋ยวมา โอ้ครับ
โอ้ย
เอ้า ไม่ส่วนโทรศัพท์ อาจารย์เนี่ย
ว่าตากแดดใช่ไหม ตายมาหรือ
พี่บัวเนี่ย อาจารย์เฮ้ยอาจารย์ อาจารย์
บึ้ง
ว่ากันหน้า ได้หมอ ได้หมอ เอาไปไว้เจ้าหารถที่เราเว้ย
พอดีแหละตัวนั่น
เอาไปไว้หน้ารถพุ่น ถือหน้าถือหลังนี่ เบิดขาดเว้ย อยากเบิด
เอากันออกไปก่อน
โอ้ยอย่าพอ ฮะ
น้ำห้อนน้ำห้อน
ไปหนาวไปหนาวไปหนาวมาพี่น้ำอุ่นอยู่นี่มีที่น้ำเย็นน้ำอุ่น
เฮ้ยเฮ้ย พี่เด้อนี่โคลูกหลานพี่เด้อพี่ พี่โคเด้อ
โอ้ดีโพดีโพดีโพ
น้ำอุ่น
โอ้ย มาไกลเนาะ
โอ้ยไป
ว้า
เบิ้ง เรียกไง เที่ยว
มาล้างให้เว้ยเออล้างให้ล้างให้ล้างให้
โอ้ยหาหมด ต้องกันดีครับว้าว โอ้ยแข็ง โอ้ยนายคุณ เบิ่งเรื่องครัวแสนถือว่า อยู่อยู่ไกลเพ่เวิ้งอ่ะ ยับเข้ามาพี่ เบิ้ง
เปียกยากเปียกยาก
นี่แก้วนี่แก้ว
แล้วบอกจ้ากว้าง
เอามันหนาวกว่าต้องเอาน้ำใส่ตัวมันจึงอุ่น
เอาเอาอีก
พอแล้วซ้ำกันเลย
โอ้พอดี พูดพูดแค่ว่า เจ้าหาย
น้ำอุ่นเลยตัวนี้
อาบน้ำให้มาเดี๋ยวเพื่อน
ตัวนั้นน้ำเย็นตัวนี้น้ำอุ่นหน่อยมีสองระบบเลย
โอ้ยประกอบไปม้วนตาผาอยู่ธรรมดาเปียกซ้
ผู้ของ
มันจะได้ซักกัน
ผู้ของครับหันวะเนี่ย บุ้ย หลาลาเนาะ
ลาไปทางช่องเลย ป้าสมร่วมโตกันได้
โอ้ล้างออกถ้าไม่บัด
โอ้ยแปลกเย็นมาก
มันยังเย็นตัวละมันมันห่อนครับมันห่อน มือหนาวสิงคโปร์เนาะ มือมือหนาวมันโคเอาสิงคโปร์ แต่งสิงคโปร์
มันมวนมันสองหัวเสือ มวนมัน
ไปนี่หน่อยวันนี้หนาววันยังระบาด
หน่อยไฟหัวเสือเลยหน่อยไฟ มวนนั่นแล้ว
เอาอีกวะ
มวนเอาหลาน
มามา ที่เต็มให้
ใครตัวมันยังอยู่เนาะ
โอ้ยบอก
ครับ
โอ้ยอะไรซื้อของซื้อก่อน
พี่ให้
ก็ได้เงินเลย พันกว่าอยู่เลย
มึง
เอาใจตา เอาไปนะผมมาซื้อเลยครับผมมาซื้อเลยครับ
โอ้ยเปล่า
เจ้าไปหน้าบูรษาแล้ว
ว่าใช้มือเท่านี่พ่อแค่ก็ยังได้ห้าร้อยเนาะ เออ
โอ้ยอุตส่าห์เล่า สาใจอยู่เร็วจัง
ไปล่ะ เนี่ยเหรอ
เออไวยากรณ์ของเรา
ก็แล้วว่า
เรียบร้อยดี เออ
ก็แล้วสิปันกันผู้ละร้อย
บ้านนี้
หลาน
มาหาลงอีก
ลูกลูกเอื่อยเพิ่นที่
เนาะเออ
ลูกเอื่อยที่นี่
เก็บเก็บเก็บ
อาบน้ำปลาค่อยเสือเนี่ย ไอ้กระบวนผมจะเทียบอย่างยางมั่งน้องว่าเสียขาจะออกนาประตูนาว่านากุฏิให้เขาไว้เนี่ยเฮ้ย ออกยางไกลท่าเขาเนี่ยมา
เขาเลยดีนะบ่ฟ้าเลยบ่
เอาเอาโจ๊กใส่จัดการ
ไหนล่ะ
มือสี่เอา
มาเลย
มือสี่เอา
เอาสั่งแบบต้องนั่งม้วน
โอ้โหโทษครับโทษครับ
โอ้ยเอาสั่นเรียกไหน
ว่าล่ะเย็น
มอดยอด เปียกมอดยอด
โอ้ย
หลวงพ่อพระอาจารย์ขอบุญขอคุณเพิ่น
เนี่ยไม่
ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้มีแต่คนที่เด้อลำลำเรื่อยๆนะ คุ้มมือเข้ามามีอะไรดีคนได้ช่วยเงินใส่ขาดตรงเด้อออกตรงเด้อเรื่องที่บอกตัวสาธุสาธุสาธุ